การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนทุกวัยนะคะ ความต้องการอาหารในแต่ละช่วงอายุมีความแตกต่างกันค่ะ เช่นวัยเด็กจะต้องการพลังงานสูงเพื่อการเจริญเติบโต พออายุมากขึ้นร่างกายต้องมีการควบคุมน้ำหนักเพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรง เราจึงจะมาดูกันนะคะว่าการเลือกอาหารให้เหมาะสมในแต่ละช่วงชีวิต ตั้งแต่วัยทารก วัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ จนถึงวัยสูงอายุนั้นจะมีแนวทางอย่างไรเริ่มต้นกันจากวัยทารกก่อนแล้วกันค่ะ ทารกแรกเกิดถึง หก เดือน ยังไม่ต้องการอาหารใดๆ นอกจากนมแม่ หรือนมผงดัดแปลงสำหรับทารก ทารกบางคนก็อาจจะแพ้นมวัวที่อยู่ในนมผงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสงสัยว่าทารกแพ้นมวัว ก็ให้รีบปรึกษาแพทย์ทันที นมแม่ถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับทารกนะคะ เพราะว่านมแม่จะประกอบไปด้วยสารอาหารต่างๆ ที่ทารกต้องการอย่างครบถ้วนแต่เมื่อทารกอายุครบ หก เดือน สารอาหารในนมแม่นั้นก็อาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ เพราะฉะนั้นจึงควรจะเริ่มให้อาหารอื่นๆเพิ่มเติม อาจจะเริ่มให้อาหารที่มีลักษณะของความเป็นเนื้ออาหาร เพื่อกระตุ้นให้ทารกรู้จักการบดเคี้ยว แต่ห้ามเติมเกลือลงไปในอาหารเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าไตของทารกยังไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ และห้ามทารกดื่มน้ำผึ้งจนกว่าจะอายุครบหนึ่งขวบ เนื่องจากในน้ำผึ้งอาจจะมีแบคทีเรียที่อาจเป็นอันตรายต่อทารกได้ค่ะ อย่างไรก็ตามทารกยังคงต้องการนมแม่หรือนมผงไปพร้อมกับอาหารอื่นๆ จนกว่าจะอายุครบหนึ่งขวบปริมาณที่ให้ก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณอาหารที่ทารกสามารถรับประทานได้ อย่าพยายามให้ทารกรับประทานอาหารมากเกินความต้องการนะคะ ส่วนวัยเด็ก เด็กจะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเขาจะต้องการอาหารที่ให้สารอาหารและพลังงานสูงค่ะ สำหรับเด็กวัยหัดเดิน ยังไม่สามารถรับประทานอาหารได้มากนะ เพราะฉะนั้นควรจะป้อนอาหารมื้อเล็กๆ และของว่างที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นผลไม้ชิ้นเล็กๆ ที่สามารถป้อนได้เรื่อยๆทั้งวันค่ะ พอเด็กอายุครบ ห้า ขวบก็สามารถให้เด็กรับประทานอาหารทั่วไปเหมือนสมาชิกอื่นๆในครอบครัวได้ แต่ว่าห้ามเติมเกลือในอาหารเด็ก สิ่งสำคัญคือเด็กต้องได้รับโปรตีนและแคลเซียมที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของกระดูกและกล้ามเนื้อ นมและผลิตภัณฑ์จากนมเป็นแหล่งอาหารที่ดีที่ให้ทั้งโปรตีนและแคลเซียมที่จำเป็นสำหรับเด็ก เด็กอายุ หนึ่งถึงสาม ขวบ ต้องการนมอย่างน้อย แปด ออนซ์หรือ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรต่อวัน แล้วนมที่ดีที่สุดสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบ นั่นคือนมครบส่วน หรือผลิตภัณฑ์จากนมไขมันเต็ม ซึ่งสามารถให้พลังงานเพียงพอกับความต้องการของร่างกายได้ เด็กต้องการอาหารที่หลากหลาย และพ่อแม่ก็ต้องพยายามทำให้เวลาบนโต๊ะอาหารเป็นเวลาที่มีความสุขของครอบครัวนะคะ หลีกเลี่ยงการให้เด็กรับประทานอาหารสำเร็จรูป หรืออาหารจานด่วน เพื่อให้เด็กมีพฤติกรรมการกินเพื่อสุขภาพตั้งแต่ยังเล็ก และมีความคุ้นเคยกับอาหารเพื่อสุขภาพ ว่าเป็นอาหารที่ควรกินตามปกติเป็นประจำพ่อแม่เองก็ต้องพยายามจะคิดหาวิธีกระตุ้นให้เด็กรับประทานอาหารที่มีประโยชน์บางชนิด ซึ่งเด็กไม่ชอบ แล้วเมื่อเด็กโตขึ้นก็จะผ่านปัญหานี้ไปได้ หรืออาจจะดัดแปลงอาหารสุขภาพให้เด็กกินได้ง่ายขึ้นค่ะ พอเด็กโตขึ้น พ่อแม่ก็ต้องสอนให้เขาเห็นถึงความสำคัญของอาหารสุขภาพ และชี้ให้เห็นประโยชน์รวมถึงโทษของอาหารแต่ละชนิดต่อร่างกายด้วย คราวนี้มาดูอาหารสำหรับวัยรุ่นกันบ้าง วัยรุ่นจะเป็นวัยที่มีการพัฒนาและการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องการอาหารที่ให้สารอาหารและพลังงานสูงค่ะ เด็กวัยนี้มักจะรับประทานอาหารได้มาก แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องมั่นใจว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารมากกว่าขนมหวาน หรืออาหารไขมันสูง เช่นน้ำอัดลม เค้ก ขนมปัง ซึ่งมีแคลอรี่สูงแต่มีคุณค่าทางโภชนาการต่ำส่วนประกอบอาหารของวัยรุ่นที่สำคัญ คืออาหารประเภทแป้งเป็นพื้นฐาน อุดมด้วยผลไม้และผัก และมีผลิตภัณฑ์โปรตีนและนมในปริมาณปานกลาง นอกจากนี้พวกเขายังสามารถรับประทานอาหารเพื่อเพิ่มพลังงานได้จากขนมขบเคี้ยว ที่จะมีคุณค่าทางโภชนาการ เช่นถั่ว ลูกเกด หรือน้ำผลไม้ปั่นระหว่างมื้ออาหารค่ะ รูปร่างเป็นสิ่งสำคัญที่คนวัยนี้ให้ความสำคัญนะคะ แต่ก็ไม่ควรจะใช้วิธีการอดอาหารในการควบคุมน้ำหนัก วิธีการที่ดีที่สุดในการควบคุมน้ำหนัก คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างสมดุล และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งสำหรับวัยรุ่น นั่นคือการรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กอย่างเพียงพอ โดยเฉพาะเพศหญิงที่จะสูญเสียธาตุเหล็กไปพร้อมกับประจำเดือน เพราะฉะนั้นอาหารที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็กที่น่าสนใจ ก็ได้แก่เนื้อแดง ปลา โดยเฉพาะปลาซาดีน พืชตระกูลถั่วและธัญพืชค่ะ ส่วนวัยผู้ใหญ่ความต้องการทางโภชนาการของคนในช่วงอายุ สิบเก้าถึงหกสิบ ปี ก็ไม่ค่อยจะแตกต่างกันมากนัก จะยกเว้นในหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรค่ะ อาหารสำคัญสำหรับคนวัยนี้ก็ควรจะเป็นอาหารประเภทแป้งที่มีเส้นใยสูง และผักผลไม้ มีอาหารโปรตีนพอประมาณจากเนื้อสัตว์ ถั่ว นม และรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลและไขมันในปริมาณน้อยเน้นมื้อเช้าและมื้อเที่ยง รวมถึงรับประทานนมพร่องมันเนยแทน เพื่อป้องกันภาวะน้ำหนักเกิน สำหรับพลังงานที่ช่วงวัยนี้ต้องการ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันหนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ สิ่งสำคัญคือการควบคุมน้ำหนัก ให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมกับส่วนสูงของตนเองค่ะ แอลกอฮอล์จะเป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงานสูงทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นและทำลายตับ เพราะฉะนั้นควรดื่มในปริมาณจำกัดตามที่มีการแนะนำคราวนี้ลองมาดูวัยสูงอายุกันบ้างนะคะ พออายุมากขึ้น ระบบเผาผลาญพลังงานของร่างกายก็จะลดลง ประกอบกับการมีกิจกรรมทางกายที่น้อยลง ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วคนวัยนี้จะเริ่มรับประทานอาหารน้อยลง อาหารที่เลือกรับประทานในช่วงวัยนี้จึงควรจะเลือกรับประทานอาหารที่ย่อยง่าย พลังงานไม่สูง เช่น เนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อหมูไม่ติดมัน แล้วงดอาหารพวกแกงกะทิรวมถึงเพิ่มการรับประทานผักและผลไม้เพื่อช่วยในเรื่องการขับถ่าย และยังคงต้องรับประทานนมพร่องมันเนยวันละหนึ่งกล่องเช่นเดิม โดยพลังงานที่ร่างกายต้องการจะเริ่มลดลงเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพัน กิโลแคลอรี่ในช่วงอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี และจะลดลงเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ เมื่ออายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ